อะไรเลยนะคะเนี่ย
ก็ทานขนมจีนนะครับ ลุงทานมาดูลุงทานขนมจีนกันนะครับ
รอลุ้นนะคะว่าจะกินหมดไหม
หมดนะครับ หมดไหมหมดไหมครับ
เกรงใจครับ
ลุงแกบอกเกรงใจ
เอาช่วยกันกินแล้วไม่หมดเลยเนี่ยสองร้อยห้าสิบโลด้วยนะ
โอ้
สองร้อยห้าสิบโลเลยนะครับ
จ้ะสองร้อยห้าสิบโลนะคะ
ลุงนะครับลุงนะครับ
หิวด้วยเลย
ครับผม
ค่ะ
เรียนเชิญยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับรับประทานขนมจีน
อยู่ต่อไปน้องแอนได้รถเก๋งอ๋อเอสเอ็นเหรอคะรถกระบะค่ะ
ตาชาญตามยาชีกับน้าแต่นะคะ
เอามาแล้วเหรอ
บอกลุงเอากระมังไหมคะ
มาแล้วเหรอ
แชร์ให้แอนค่ะ แชร์ให้แอนไปในกลุ่มให้แล้วนะคะโอ้ขอบคุณมากค่ะพี่สุภา
เลยมาอาบน้ำอาบท่า
ซีลุงพลตลอดการครับผมคนเดียว Channel มาจาก โอเคค่ะพี่เสียเวนะคะสวัสดีค่ะ
พี่อ๋อยังได้โทรถามเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ลุงไปเส้นไหนบอกไปนาแก
หน้ารถ หน้ารถ
พี่อ๋อวิ่งมา
อืม
ผมไม่ได้ตามไป
ค่ะโอเคค่ะ
บอกว่าลุงจะไปวังเยี่ยมมานาบอกผมก็เลยไม่ได้ตามไป
ตอนนี้ลุงน่าจะยังไม่ได้กินข้าวอะไรนะ
ฝนตกพอดีตรงนั้น
ได้จ้าเดี๋ยวแบ่งให้ยายอุ่นใช่ไหมคะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวฝากแม่เบน
ยูทูบเบอร์นะคะ
เอาถ้าเข้ามานี่ก่อนมันไม่มืดแต่ถ้าไปนู่นมันจะมืด ไม่อยากก็คือเอารถเข้ามาบ้านก่อน
ชอบแอดแอนมากน่ารักมากทุกคนเลยครับขอบคุณค่ะพี่เทพาคงลุงคงหิวเนาะแอดแอนใช่จ้ะ อยากกินมาก
ลุงพล
หิว
มีสายด่วน
สายด่วน อร่อยนะจ้า สวัสดีน้องแอนพี่เรียมสวัสดี
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวปิดเสียงแป๊บนึง
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับปิดเสียงปิดเสียงครับปิดเสียงครับ
ลุงกินต่อนะ หิวเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่านขนมจีนนี่ของโปรดแอดแอนเลยนะคะ ของพี่สุรชัย นะคะ
นี่นะคะ อันนี้เป็นข้าว
วีรพัฒน์สวัสดีค่ะ
มื้อที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ สมศรีเลือด
ป้าแตนไปไหนแล้ว ป้าแตน
ป้าแตน
อยู่ในบ้านค่ะลุง
พ่อยังบอก
บอกแล้วค่ะลุง เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นตาชาญบอกว่าจะไปตามย่าชีกับนาเต
พันห้า
ค่ะ
ย่าชีนาแต่ไม่ใช่แวะโลนุ่นบอก
ไม่แน่ใจ เขากลับพร้อมกันจ้ะ
ยินดีกับสองท่านด้วยนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
แซ่บบอลุง แซ่บอ๋อ น้องใบบุญให้โชคเลยใช่งวดแรกก็ออกยี่สิบแปดนะคะทุกคน อืม เนี่ยรถใหญ่มากนะคะสวย ทุกคน คันใหญ่
คันใหญ่มาก แรกคิดว่ารถตู้ที่เคยเห็นแบบทั่วไปนะพอมาเจอตัวจริง คันใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่มากเลย แล้วก็สูงด้วยนะคะ
ผมเคยนั่งรถ
พี่ต่อย
พอๆกับพอๆกับเชฟ โรเลตอ่ะ
โอ้ครับ ผมก็คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
ตัวยาว
ตกใจว่ามันใหญ่
มันจะมีตัวสั้นกับตัวยาวแต่ที่ตัวยาว
ใช่กว้างกว้าง สิบที่นั่งนะคะข้างในอ่ะนั่งได้เก้าข้างหน้าด้าน
ยาวจะเป็นสี่แถวถ้าเป็นโดยสารนะ แต่ถ้าเราเป็นป้ายบุคคลป้าย ป้าย ขับรถส่วนบุคคลจะต้องเอาแถวที่สี่
เคยอยู่ภูเก็ตพังงากระบี่ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้
เริ่มมาล่าสุด
ใหญ่มากใหญ่มาก
ลุงจดทะเบียนไม่กี่ที่นั่ง
ถ้าเป็นพอเราจด ทะเบียนส่วนบุคคล
อันนี้ใหญ่มาก พูดเธอแต่ว่าอลังการ
เห็นที่แรกนี่ว่าเล็กๆเนาะ
ตามแถว
จอดแล้วใหญ่
แรกคิดว่าเล็กๆไม่เล็ก
ป้ายดำเหมือนรถเก๋ง
ใช่
เกินเก้าที่นั่ง
เป็นป้ายฟ้า ขาวฟ้า
มันเหมือนขับรถเอ้ยเหมือนขับเครื่องบินโบอิ้งที่มันใหญ่กว่า
ถ้าเป็นรถกระบะ
เครื่องบินมันจะมีแบบธรรมดาใช่ไหมแล้วก็มีโบอิ้งใหญ่ๆเห็นแล้ว
เขียวถ้ากระบะ แต่ถ้าเป็น รถกระบะสี่ประตูเป็นขาวดำครับมันจะแยกกันอยู่ มันจะแยกเป็นหมวดเป็นสี แต่ถ้าเป็นรถตู้ถ้าเป็นส่วนบุคคลก็จะเป็นขาวฟ้า แต่ถ้าเป็นรถสาธารณะก็เป็นเหลือง ดำป้ายเหลือง
อ๋อ น่าจะแต่งอีกค่ะ เดี๋ยวค่อยๆทำเนาะ ยังไม่ทราบเลยทุกคน
ครับหลายอย่างอยู่ แต่ว่ามัน ก็โอเคครับ โอเคตามตามกฎหมายทำ
เนี่ยเอากล้องต้นฮักมาไว้ข้างๆนี้
เขาเสียบปลั๊กไฟยัง
อ่ะ
เสียบปลั๊กไฟองค์ปู่ก่อน อุ้ยโทษโทษโทษ
โอ้โทษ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 ค่ะลุง ค่ะ ลุงกินให้เสร็จก่อนก็ได้ลุงลุงกินอยู่ข้างในเลย เออ อ่ะเดี๋ยวพา เอฟ ซี ทุกท่านดูรถนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่เอ็ม
จ้า
นี่นะครับก็นี่ก็เป็นพี่สาวสุดสวยของผมอีกคนหนึ่งนะครับ
สุดสวยเลยเหรอ
นี่ก็ เฮ้ยพี่ พี่สวยเสมอ
อ๋อขอบคุณมาก
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะ
ชมจนลอย
มันใหญ่
จ้าพี่บรรลบค่ะไม่อ่าน
นะครับก็มา ดูลุงทานขนมจีนกันนะครับ
สวยมากเลยรถใหญ่มากนะ
ก็ลุงติดธุระอยู่นะครับก็เลยเข้าไปในบ้านก่อนนะครับ
เออ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ
มาเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน
รถตู้นะครับของลุงนะครับนี่นะครับรถตู้ของลุงนะครับ นะครับ เลขนะครับเลขนะครับก็ศูนย์ นี่ครับศูนย์แปดแปดสองนะครับน่าน้องใบบุญนะครับ น้องใบบุญนะครับก็
จริงๆนั่ง
นี่นะครับ
นั่งข้างหน้านะถ้าทำที่นั่งสี่คนเต็มๆเลยพี่
ฮานอยสองแปดอ้าวนะคะเรียบร้อยแล้ว
หลายคน
หลายคน
เออพี่พี่พี่
ขอบคุณยอดไลค์สี่พันสองร้อยสิบ
พี่หมอนุ่มครับ ไม่เอาสักคันเหรอครับพี่หมอนุ่ม
อ๋อผม
มาวันแรกก็เห็นเลย
ชอบมอเตอร์ไซค์ครับ
เฮ้ยใช่เหรอครับ
เรียนดูทะเบียน
เอ๊ะรอบที่แล้วเห็นได้เอ่อ บี เอ็ม มาหนึ่งคันแล้วไปไหนแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวซื้อใหม่ครับซื้อใหม่ครับ
ซื้อใหม่นะครับ
อ่าเนี่ยซูมให้ดูนะคะ
นี่นะครับ
นี่นะคะกัปตัน
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ มา อยู่กับน้องใบบุญต่อนะครับขอบคุณนะครับที่แวะเวียนกันเข้ามานะครับก็ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ในช่องต้นฮักกกอกนะครับ
รถสวยครับรถใหญ่มากครับ ความกว้างน่าจะประมาณ สองเมตรกว่า
นี่นะครับลุงก็มาแล้วนะครับลุงมาแล้วนะครับ
จอดรถกว้างนะคะทุกคนแต่พอรถมาจอด แล้วนะดูดูลงจอดรถเล็กไปเลย
ยินดีกับลุงนำเด้อเองจ้า
แต่ว่าก็พอดีนะคะพอดี
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเขาจะทำพิธี
นี่ครับลุงก็ คุยธุระเสร็จแล้วก็มาทานขนมจีนต่อนะครับณตอนนี้นะครับ <laughs> เอาแล้วครับเปิดเพลงอีกแล้ว
ตาชาญตาชาญ
อ่า
ลุงจะ
จะตำ
ลุงจะเปิด
เปิดเพลง
ยาก
เพลงหรือเปล่า
อะไร
พอดีจะแบบ
อ๋อไม่เปิด
ตกไป
ไม่เปิดนะครับไม่เปิดนะครับ
ตกใจนึกว่าจะลุงจะเปิดเพลง
ง่าย
นี่นะครับลุงก็ทานขนมจีนอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับณตอนนี้
รถรถรถจะทำพิธีก่อนนะ
ลุงทานขนมจีนอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ
ดูรถหรูมากเลยครับ
ทานนมจีนกันเด้อ
ครับผม
แล้วเลยบอก
ห่วงห่วงไข่
ได้เบอร์ได้แล้ว
ห่วงไข่
หนูลงยัง
ขันห้า
ของหนูลงยัง
ไปเลย หนูไปเอาหนมจีน
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะเป็น อีสานเนาะ งานบุญจะหมูที่อะไรเป็น
นี่ครับ
ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้พี่เอ็มเนาะแล้วหรูด้วยเนาะ
เวลาน้อย
ไม่คิดเลยครับคิดว่าเคยนั่งรถตู้ทั่วไปเนาะ
ก็หิว
กว้างขนาด
ให้ลุงกินของ
โอ้มาโอ้ มันอลังการมากเลย
ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับผม
ใหญ่แท้เนาะ เพราะนั่ง
ก็
ไปอยู่พังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้
ประดับยนต์
ใช่
ก็ลุ้นๆนะครับ ลุ้นกันด้วยนะครับนะครับผมนี่นะครับ
เล็กกว่า
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศพี่ปานาอายูทูบเบอร์หลาย ๆ ช่องก็ยังอยู่นะครับนี่นะครับ
มันจะไม่แข็งแต่มันก็ไม่แข็ง
เอาผาดน่าจะเล็กกว่านี้หน่อยเนาะ
เอาผ่าเหรอ เอาผ่าก็ โตกว่ามาเจตตี้หน่อยนึง คนละทรงกันนั่นเอง ความยาวไม่ต่างกับมาเจตตี้ สั้นกว่า เอาผ่าเป็นรถ
เหมือนมินิแวนไหมคะ
อันนี้มัน
มินิแวนแต่ว่ามันเป็นรถ high class เป็นรถ high class หมายถึงว่าเขายกระดับเป็นรถเป็นรถ high class
อันนี้เข้าขั้นถึง วี ไอ พี ไหมครับ
อันนี้ก็รถตู้ วี ไอ พี
อันนี้ก็รถตู้ วี พี ครับ
เป็นรถตู้
อันนี้จะเป็นรถตู้ที่ที่อ่า
วี ไอ พี นี่รถตู้ วี ไอ พี นะครับ
ก็ high class เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอีกระดับหนึ่ง
เป็นระดับ วี ไอ พี
นี้ก็รถตู้ วี ไอ พี แหละ
ใช่ไหม
โฉมใหม่
เพราะว่า
ก็ทำดีไซน์ใหม่
รถรถตู้ที่เขาทำไปเป็นอ่า เป็นรถบริการรถแท็กซี่เลยพวกเนี้ยก็จะเป็นรถแบบนี้ มันจะเป็น high class หมด มันขึ้นอยู่กับระดับ ระดับเครื่องยนต์แล้วก็ตกแต่ง option ภายในทุกอย่าง แต่ว่ามาเจตตี้กับอัลพาร์ดมันเป็นรถเป็นรถหรูสำหรับ คนมีเงินเขาใช้กัน อัลพาร์ด option ข้างใน มันมากกว่าตัวนี้
อ๋อครับ
มาเจตตี้ก็ option ก็ เหลื่อมกว่านี้หน่อยนึง
นี่อลังการกว่าเอาผาดแล้วครับ
เรื่องประตู ประตู option ทุกอย่างมันเป็น automatic มาหมดแล้ว แต่ตัวนี้ยังเป็นประตูธรรมดาอยู่
สามารถทำได้ใช่ไหมครับ
เข้าร้านประดับยนต์ทำได้หมด
อ๋อครับ
ครับผม
เพราะว่าผมดูแล้วตัวนี้มันอลังการกว่าเอาผาดครับแต่ว่าเรื่องเทคโนโลยีก็สามารถทำได้ ได้อย่างกว่า
เอาผ่านนะ เอาผ่านมันก็ ถ้าจะเรียงลำดับ มันจะมีแกรนเวีย พอแกรนเวียตอนนั้นมันมันมันก็สุดยอดแล้วแกรนเวียตอนนั้น มันก็จะมาเป็น แกรนเวียมันก็จะทำเบียดกับตัวของตัวของฮอนด้านะ แกรนเวียก็เป็นรถหรูนะ แกรนเวียจะเป็นรถ แถวญี่ปุ่นอะไรก็ใช้กัน รถใช่รถก็ตกแต่งจากข้างนอกแต่เอาปาดมาทีหลัง โตโยต้าอัลฟาร์ดมันมาหลังจากแกรนเวีย มันเริ่มที่จะ อ่าชื่อเสียงของ แกรนเวียมันเริ่มนี่แล้ว แต่ออกแรกๆเป็นแกรนเวีย ระบบ automatic ทุกอย่าง
โอ้โหเจ้านี้ คุมงานเลยนะ เจ้านี้คุมงานนะเนี่ย
นะครับ นะครับนี่นะครับอ่า นี่นะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีนะครับขอราตรีสวัสดิ์นะครับ ครับผมสวัสดีครับ